สังเกตดูครับ เวลาสปริงเกอร์ ไม่ลดเลยนะครับผมที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เกมไม่ได้ค้างนะครับ แต่เป็นความสามารถของ Star Platinum The World ครับผมไปเรื่อยเลยเรา อันนี้ก็คือบั๊กครับทำให้สปริงเกอร์เนี่ยมันอยู่ได้นานขึ้นครับ หรือบางทีอาจจะค้างในเรื่องของเวลาไปเลยก็ได้ครับ ถามว่ามันต่างจากบั๊กออกเข้าเกมยังไงต่างกันตรงที่ว่าเราสามารถเก็บผลได้เรื่อยๆในเกมเลยนะครับผมแล้วก็ขายได้ทันที ไม่ต้องออกแล้วก็รอเวลาเข้ามาคือเข้ามาเนี่ยเวลาสปริงเกอร์มันก็ลดเร็วเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนๆแต่วิธีนี้มันจะช่วยยืดเวลาได้นะครับ ก่อนอื่นให้เราหาน้องเต่ามาก่อนนะครับผมน้องเต่าหนึ่งตัวหรือว่ามีสองตัวอันนี้ก็ดีนะครับผมทุกคนจากนั้นครับทำการปักสปริงเกอร์ลงไปตามพื้นที่ที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวผมให้ดูครับ อันนี้คือเวลาปกตินะครับผมคือยืดไปแล้วสองครั้งนะครับก็คือวางเต่าเพื่อนๆดูนะเห็นไหมเวลามันจะลดเร็วมากนะครับเดี๋ยวปักให้ดูใหม่ดีกว่า ให้ดูใหม่เลยนะครับผมสังเกตดูเห็นไหมครับ เวลาตรงนี้มันลดเร็วมากครับผมถ้าเราต้องการให้เวลาตรงนี้มันค่อยๆลดแบบช้าๆก็คือวางน้องเต่าลงไป จากนั้นเอาเต่าขึ้นมาครับ แล้วก็วางลงไปใหม่ครับ เก็บขึ้นมา แล้วก็วางลงไปใหม่อีก เก็บขึ้นมา แล้วก็วางลงไปใหม่อีกทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผม และเวลาสปริงเกอร์ตรงนี้มันจะค่อยๆลดแบบช้าๆเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหมครับ อันนี้กดแค่ไม่กี่ครั้งเห็นไหมครับ เวลาลดลงช้ามากนะครับผมมันสามารถ stack กันได้เรื่อยๆเลยครับ ก็เอาที่เราสะดวกเลยครับผมถ้าว่างกดเท่าไหร่ก็กดไปได้เลยครับ